ครับ
สวัสดีค่ะน้องผาไก่
อ๋อก็ไก่อ่ะ
กอไก่ข้อไก่อยู่แล้ว ข้อขวนของเรา โอคายเข้าลา ก็คนคุ้งขังโอครั้งส่องฟ้า โนนูใจจ้าโอจานใช้ดี
อืม
โอชิงตีดังโอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่ล่ามที่ชอกระเชอคู่กัน
ย
ยอหญิงอะไร
โดหญิงโสภาโดชดาสวมพันธ์ ตปตะคุณหันทอทานเข้ามา
เอากินทอทานไปละ ทอนามนโทนะ
เช้าตะดุดเผาโดนดอง
โอ้ย นอเนนไม่โม
ตัวเด็กตั้งนี่บน
เออ
ตัวเต่าล้างตุง
อืม ทอถุงแบก
ถุง
ทอทหารอดทนทอทง
คนนิยม
เย้นะคะต้องมันเป็นแล้ว
นอหนู
ไข่
วอใบไม้
ทับถน
ปอปาตา
กลม
พอพึ่งทำพอฝาทน
รัง การ
พอพาน
วางตั้ง
ฟอฟัน
สะอาดจัง
พอสำเภา
กลางใบ มอมา
คือคัก
คือยักษ์เขี้ยวใหญ่
ไป
รอเรือพายไป
รอ
ลิงต่อยลาว
เอ้ย
ใจลาวใจลาย
ไม่เอาไต่ลายดีกว่า
เอาไตลายไตลาย
โอแหวงห่วงยาว
อืมสอสารา
เยียบเบา
อืม
บดาเฟียววดราว
เออ
สัวเข้าลอง
เฮ้ยสอเสือดาวคะนองดิสอเสือเข้ามา สอเสือเข้ามาลองอะ
ลอง
สอเสือดาวคะนองอะลูก
แล้วขัวเข้ามานอง
เอา หอหีบใส่
พระดาสุดดาพระไปดอง
โอโอ
อ่างง่วงนอง
อะไรอะไรฮอนกฮูกตาโต
ตาดูฮูกตาโต
เก่งมากนะนี่
นับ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 
หนึ่งมีหนึ่งมีกี่ตัวหนึ่งเฉย
อ่า หนึ่งเฉย
หนึ่งสอง
ๆมีกี่ตัว
สอง
เก่งมาก
นี่นะ
ให้น้องภูผานับ
ดับ
น้องผานับ
ดับไปสามแล้วก็ตอบอะไรก็ได้
เอ้ยนับสามก็ต้องตอบสามนับสามตอบอะไรก็ได้ก็ผิดสิครับหนึ่งนับ
หนึ่งสองสาม
ต่อไปอันนี้นับ
สาม
อันนี้สามต่อไป
หนึ่งสองสามสี่
มีสี่ตัวใช่เก่งมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีห้าตัวไหนห้าทำไง
ห้า
ห้าข้างเดียวพอข้างเดียวสองข้าง10เลยนั่นน่ะ
ต่อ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 
นับต่อนับต่อพี่วันสอนเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เฮ้ยไม่ใช่
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นักเรียนรีบเรียนมากเลย